Dream, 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 dream when I want you in my arms, when I want you, and all your charms whenever I want you. All I have to do is dream, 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 dream when I feel blue in the night and I need you to hold me tight whenever I want you. All I have to do is dream. I can make you mine, taste your lips of wine anytime, night or day. Only trouble is, gee whiz, I'm dreaming my life away. I need you so that I could die. I love you so. And that is why whenever I want you, all I have to do is dream. Dream, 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 dream. I can make you mine, taste your lips of wine, anytime, night or day. Only trouble is, gee whiz, I'm dreaming my life away. I need you so that I could die. I love you so. And that is why whenever I want you, all I have to do is dream. Dream, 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 dream. Dream, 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 dream. Dream, dream, dream.
X.
สวัสดีครับ วันนี้ผมเป็นพิธีกรพิเศษของรายการ We Are Rye นะครับ เทปนี้ก็เป็นเทปพิเศษ ชื่อเทปว่า Fuck Loda นะครับ ก็เตรียมงานกับพี่แม็กมานานมากแล้ว ไม่มีอะไรให้อายกันแล้ว เอางี้เลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เชิญเลยครับ ไปเลย
อ่าวันนี้เราก็จะมาอธิบายนะครับผมว่าคำว่า ฟัดโลด้าเนี่ยมันคืออะไรนะครับผม อ่าไอ้คำว่า ฟัดโลด้าเนี่ยมันเป็นคำคำหนึ่งนะเป็น คำของเกม Skyrim นะครับเนี่ยครับ โดยเกมเกมเนี้ยเนี่ยมันเป็นเกมใน อาร์ พี จี อาร์ พี จี นี่คืออะไร อาร์ พี จี คือเกมที่เราต้องเก็บเลเวลผจญภัยนะครับผมสามารถใช้ชีวิตได้อิสระนะครับ ก็ได้ตามความฝันแฟนตาซีอะไรประมาณนี้ อ่าโดยคำว่า ฟัดโลด้าเนี่ยจริงๆแล้วมันคือภาษาของมังกร ภาษาของมังกรเนี่ยเดี๋ยวจะวาดมังกรให้ดู มังกร มังกรนี่มังกรอ่า มังกร ไอ้มังกรเจ้าตัวเนี้ยมัน มังกรทุกตัวมีภาษาเหมือนกับเราเราก็มีภาษา อ่า นี่ขามัน อ่า โดย คำว่า ฟัดโลด้าเนี่ยครับมันเป็นคำของ เวลามังกรพูดออกมาแล้วจะส่งส่งพลัง ส่งพลังเนี่ยออกไปทำให้ทุกอย่าง ทุกอย่างที่อยู่รอบข้างของมันเนี่ยปลิว กระจาย ออกไป ลอยไปนะครับผม โดยต่อมานะครับผมก็ได้มีคนนะครับเกียนครับเกียน เอาไอ้คำว่า ฟัดโลด้าเนี่ยมาใช้ ในทางที่มันแย่ คือเอามาแกล้งคน นะครับ ไอ้นี่มันอยู่ของมันเฉยๆอยู่ของมันเฉยๆ กำลังจะนั่งนะ มันกำลังจะนั่ง ติ๊กให้ดูว่ามันกำลังจะนั่งเสร็จปุ๊บพอไอ้ห่านี้นั่ง ฟาบ เท่านั้นแหละ เท่านั้น เพื่อนมันก็ดึงเก้าอี้ ดึงเก้าอี้ครับ ตูดกระแทกพื้น แล้วก็เอาซาวคำว่า ฟัสโลด้าไปใส่ เลยเป็นสาเหตุให้คนเขามาเล่นกันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเวลาที่มี เรื่องที่แบบว่ากระแทกแรงๆปังเขาเขาจะพูดว่าฟัสโลด้านะครับผมอ่ะ ก็จะอธิบายให้ฟังเท่านี้ครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูสไตล์การ ทำฟัสโลด้าในสไตล์ของ วี อาร์ Lite เอานะครับผม โอเคขอบคุณมากครับ เรียบร้อยแล้ว
There's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
นะเนี่ยนั่ง ถ่อมตัวมาอย่างนี้
There's one they fear.
หน่อยพี่อ่าอ่า
In their tongue, he is Dovahkiin,
อ่า พี่พูดเลย
สวัสดีครับ
Dragonborn. Dragonborn. There's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn. One they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
ขอขอแบบแรงๆเคนหันไปทางกล้อง มีมีอะไรจะบอกน้อง
มีอะไรจะบอกน้อง
มีอะไรจะบอกน้อง
เคนบอกน้องกันแล้ว
จะบอกน้อง
อย่าไว้ใจฉัน อย่าไว้ใจฉัน อย่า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 ฟาด
เมื่อวานมันจัดหนัก เดี๋ยววันนี้มึงฟักโรด้าถีบประตูแม่งตอนอาบน้ำเลยสัตว์เอาแม่งให้เข็ดเหี้ยเพราะว่าเออเอาเหี้ยเมื่อวานไม่จัด
จริงวะเนี่ยเขาไม่เคืองเหรอ
เมื่อวานไม่เครื่องไอ้เหี้ยเมื่อวานมันจับพี่โยนลงน้ำไอ้สัตว์
โอ้จริงดิ ไอเคนไม่ได้เหรอ
มึงอะมึงไง ไอ้มึงนะ
There's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.